นายกอุ๊งอิ๊งก็มีความจำเป็นจะต้องเอาเงินภาษีไปแจกคนจน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันก็นะก็เป็นการ หาเสียงให้พรรคเพื่อไทยไปด้วยเขาเรียกอะไรยิงนัดเดียวได้นกสองตัวทักษิณก็ชอบพูดแบบนี้ยิงทีเดียวได้นกสองตัวก็คือว่าไงเอาเงินภาษีไปแจกคนจนกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยแม่ก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ไม่ต้องลงทุนเอาเงินส่วนตัวของตระกูลชินวัตรซึ่งแม่งมีเป็นแสนแสนล้าน นะครับไปแจกเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าคิดอะไรเราก็ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นพรรคแม่ก็ได้ประโยชน์ไป นะครับประชาชนก็ชอบฮะเพราะประชาชนตอนของเราเนี่ย 70-80% ก็โอ้โหยากจนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย มีคนเอาเงินมาแจกไม่ว่าเงินแม่จะปล้นมาโกงมาหรือเงินภาษีนะคนยากจนเขามีความต้องการเขาก็ชอบ นะพรรคนี้ก็ได้คะแนนเสียงไปแต่สิ่งที่ตามมาคือคนต้องใช้หนี้คืออะไรกูนี่แหละเนี่ยกูเนี่ยต้องเสียภาษีเนี่ยต้องใช้หนี้แล้วกูก็เป็นคนมีรายได้เกินเขาก็ไม่ได้แจกกู และพี่น้องประชาชนคนชั้นกลางอะไรเยอะแยะที่ไม่ได้เงินและพี่น้องประชาชนอื่นๆก็ต้องไปช่วยกันใช้หนี้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีของฟรี ของฟรีไม่มีในโลกครับเชื่อพี่เดนะครับ นะซื้อปลั๊กไฟมาจากต่างประเทศราคาถูกเสียบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไฟไหม้บ้านแล้ว ซื้อแบตเตอรี่มือถือมาราคาถูกสักพักแม่งก็ระเบิดแล้วครับ ไม่มีครับของฟรีครับ นะของฟรีและดีอะไรไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายแจกเงินไม่ใช่ของฟรีนะครับแจกเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องเก็บภาษีไม่พอก็ต้องขยายฐานภาษีใครที่แม่งยังไม่เคยจ่ายภาษีตอนนี้รัฐบาลแม่ก็ต้อง พยายามรีดภาษีให้มากที่สุด นะฝากไปยังบรรดาเจ๊เจ้าของโกดังทั้งหลายนะอวดร่ำอวดรวยโอ้ยยอดขายเท่านั้นเท่านี้นะใครซื้อจากเจ๊ไปขายต่อร่ำรวยกันก็เจ๊มึงก็มีรายได้เดือนละเป็นร้อยล้านหรือเปล่ามึงเสียภาษีหรือยัง คนพวกนี้นะครับเท่าที่ผมทราบจากสรรพากรมาก็จะใช้นอมินีครับ นะครับพวกแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับที่เป็นข่าวนะยอดขายวันนี้100 ล้าน10 ล้าน100 ล้านนะครับใช้นอมินีครับสรรพากรบอกผม ตัวเองก็ตั้งบริษัทมา แล้วก็ออกหน้าไลฟ์สด นะครับแล้วก็อะไรก็แล้วแต่หลอกลวงประชาชนไป นะครับเงินเข้าบัญชีไม่เท่าไหร่ละครับ นะแล้วก็สุดท้ายก็สิ้นก็มีสำนักงานบัญชีสำนักงานตรวจสอบบัญชีรับจ้างทำบัญชีเท็จ นี่สรรพากรเขาเล่าให้ฟังนะรับจ้างทำบัญชีเท็จเงินต่างๆแม่งก็ไปตั้ง บริษัท นอมินีอีกประมาณ 6-7 บริษัท อย่างไอ้คนดังๆที่ยอดขายเยอะๆอวดร่ำอวดเลยปากรวยทำนอมินีหมดครับตั้งบริษัทขึ้นมา 6-7 บริษัท กระจายเงินไป บางอันก็หลบเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่มซื้อมาจากโกดังคนต่างด้าวแต่ผมไม่บอกสัญชาติไหนละ เอาเป็นว่าซื้อโกดังจากสินค้าของคนต่างด้าว นะครับราคาถูกๆอ่ะโกดังที่ขายของถูกแถวแถวปทุมธานีพระราม2สมุทรปราการน่ะเอางี้ล่ะนี่แหล่งข่าวตำรวจแหล่งข่าว DSI แจ้งมา โกดังของคนต่างด้าวไม่บอกชาติไหนเพราะว่าผมชอบไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวแม่งไม่ให้ผมเข้าประเทศก็โกดังคนต่างด้าวขายของถูก นะครับราคาถูกอ่ะถูกกว่าคนไทยสัก10-20 เท่าอ่ะ นะครับนะก็หลังจากนั้นก็ตั้งนอมินีขึ้นมาบรรดาเจ้าของโกดังพวกเจ๊พวกแม่ค้าออนไลน์เอาเงินเข้านอมินี นะไม่เอาภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆรัฐบาลแม่งก็ไม่ได้อีก 7% นะครับนี่สรรพากรเขาเล่าให้ฟังนะพฤติกรรมแบบเนี้ย ก็จะมีเจ้าที่ซึ่งมีหน้าที่คอยจับกุมตรวจสอบก็ลองไปดูว่าหน่วยงานไหนอ่ะก็เป็นรับเป็นรายเดือนครับ รับเป็นรายเดือนนะครับ รับแม่งรายเดือนทุกเดือนอ่ะเพราะฉะนั้นตรวจสอบยังไงก็ไม่เจอเพราะอะไรไอ้หาเขาจ่ายรายเดือนแล้วมึงจะไปจับเขาได้ยังไง นะครับจับเขาได้ไงบางโกดังนะครับมีเจ้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมตรวจสอบเนี่ยนะครับ นะรับเป็นรายเดือนเสร็จแล้วก็ ไอ้คนที่เสียรายเดือนมันก็อยากจะได้ทุนคืนมันก็เลยตกลงกับ ทางเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวกูขายของเถื่อนของหนีภาษีหรือของที่แม่งไม่มีฉลากไม่ถูกต้องอะไรต่างเนี่ยไม่มีมกอะไรต่างพอใครมาซื้อก็ ตกลงกันไปจับได้ก็แบ่งกันอีกโอ้โหแม่งสลับทับซ้อน นะสัจจะไม่มีในหมู่โจร อันนี้คือความจริงที่พี่น้องประชาชนเล่าเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่อวดร่ำอวดรวยทั้งหลายนะครับ เจ้าของโกดังเจ้าของตลาดเนี่ยสรรพากรต้องลง แล้วก็ทำการตรวจสอบภาษีย้อนหลังแล้วก็ปรับมันทั้งค่าปรับเงินเพิ่มเอาให้หนักครับไม่เสียภาษีหรอกครับไอ้เจ๊พวกนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยไม่เสียหรอกเชื่อผมเนี่ย นะครับร่ำรวยซื้อโกดังเงินสดตลาดเงินสดทุกอย่างเงินสดยอดขายเยอะแยะคนนั้นซื้อไปซื้อราคาถูกไปขายแพงอะไรต่างรวยกันหมดขนาดรายย่อยยังรวยแล้วเจ๊ไม่รวยได้ไงล่ะครับเพราะนั้นฝากสรรพากรนะครับตรวจสอบภาษีย้อนหลังนะพวกนี้ นะครับ อย่างของผมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องภาษีย้อนหลังนะผมไม่ประกาศไม่รับเงินบริจาคไม่รับอะไรเลยรับแต่ไวน์ ถ้าอยากจะมาคิดภาษีย้อนหลังก็ต้องมานับขวดไวน์นะ แต่ก็นับยากนะเพราะว่ากูแดกเสร็จแล้วกูทุบขวดทิ้งเลย จุกรู พอแดกเสร็จแล้วกูทุบขวดทิ้งวันนั้นก็เอาทุบขวดไวน์ไม่ได้อะนะของผมเนี่ยหนึ่งเป็นลูกจ้างสองไปสอนหนังสือแม่งก็โดนหักนับที่จ่ายธนาคารจ่ายเงินแม่งก็จ่าย นะทุกอย่างเนี่ยแม่งไม่มีโอกาสจะไปโกงภาษีเลยก็อยากจะโกงแต่โกงไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นนะครับฝากกรมสรรพากรตรวจสอบดารานักร้องนักแสดงซื้อบ้านให้พ่อซื้อบ้านให้ตัวเอง มึงเอาเงินมาจากไหนแล้วหลังละ100 ล้านน่ะ โอ้โหมึงแสดงอะไรกันน่ะนะเพราะนั้นก็ยังไงฝากเอาเงินเข้าหลวงหน่อย นะครับนะครับและดารานักร้องนักแสดงก็ให้คนอื่นเป็นคนรับเงินรับทองแทนเยอะแยะมากมาย นะครับหรือว่าใครมาทำงานด้วยเบิก 50,000 ก็บอกให้เขียนมา 100,000 คือคนพวกนี้มันคนรักชาติแม่งไม่ค่อยมี นะ นะครับมีแต่ชาติหมาชาติแมวนั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบประเด็นทางสังคมนะครับก็ฝากสรรพากรนะไอ้พวกนี้ตัวดีนะอวดร่ำอวดรวยนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับไม่ได้เสียภาษีนะครับฝากนะครับ แม่ค้าคนดังเจ้าของโกดังที่เป็นข่าวเนี่ยฝากลงหน่อยนะสรรพากรนะ อย่าให้มันปากดี นะครับแล้วก็ไอ้พวกทำคอนเทนต์หลอกลวงนะ ทำคอนเทนต์หลอกลวงโกดังตัวเองตลาดตัวเองราคาถูก นะครับเป็นการบิดเบือนกลไกตลาดเป็นการแหกตาประชาชนเช่นขายต่ำกว่าทุนอย่างเงี้ย ปลาตัวละ20 บาทขายแม่งสัก10 บาทหลอกลวงให้ประชาชนไปซื้อสินค้า นะประชาชนก็เห็นปลาถูกอะไรต่างอ้าวเห็นเขาบอกรับหลังอ้าวชิบหายไปจ่ายเงินชดเชยกันในภายหลังอ้าวนี่มึงหลอกลวงประชาชนนะครับดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เจ้าของโกดังแม่ค้าเนี่ยที่บอกว่าปลาตัวละ10 บาทมันคือการทำคอนเทนต์หลอกลวงประชาชน นะครับสคบครับนั่งเป่าสากอยู่ไหนครับ นะเอาปากออกเอาสากออกจากปากนะครับมาเข้าไปตรวจสอบสิ มึงไปหลอกลวงประชาชนว่าปลาตัวละ20 บาทเหลือ10 บาททั้งๆที่ความจริงมึงเป็นการเล่นละครกันพอมึงประกาศโฆษณาเข้าโซเชียลคนแม่ก็วิ่งไปตลาดมึงโกดังมึง นะครับมึงก็คิดว่าโอ้โหปลา20 บาทยังเหลือ10 บาทสุดท้ายมึงไปตกลงกันหลังโกดังเห็นมีคนก็พูดมาอ้าวมึงบอกว่าไอ้ที่ไอ้ขาดทุนไปเอาชดเชยกับกูเอ้านี่มึงก็หลอกลวงประชาชนนี่ว่ะ มึงหลอกลวงประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วตลาดมึงโกดังมึงไม่ได้ขาย10 บาท มึงก็หลอกลวงประชาชนก็หลงเชื่อก็เดินทางกันไปซื้อกันใหญ่มึงก็ร่ำรวยภาษีเสียหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย นะและโฆษณาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภค